สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Jed Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวภาคใหม่กันนะคะทุกคน The Sims 4 ภาคใหม่นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเนาะที่เราเพิ่งกดไปนะคะ คือเป็นการ มีลูกทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราสามารถมีลูกได้เองคนเดียวนะคะ นี่ ใช้เงินประมาณ 1,200 บาทนะคะ นี่เขาก็จะเขียนอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ โอเคเนาะเราก็กดโอเคไปเลยว่ายังไงดี รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ The Sim ของเราเนาะก็จะไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็กำลังตั้งครรภ์เนาะแล้วก็ มันเป็นกระบวนการนะคะทุกคนเดี๋ยวพอซิมกลับมาซิมก็จะกลับมาพร้อมลูกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เร่งหน่อยค่ะ นี่นะคะ ก็นี่ก็คือเราได้ลูกชายเนาะ เราก็ขออนุญาตตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้การแรนดอมเอา แต่ก็ดูก่อนว่าชื่อไหนถูกใจนะคะ ชื่อไหนดีเนาะ ชื่อนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็มีลูกแล้วนะคะทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ นี่ลูกเราก็ส่งตรงมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เป็นไงน่ารักไหม นี่นะคะ เราก็สามารถมีลูกได้เลยเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะใน EP แรกนะคะ ก็ถือเป็นการแบบรีวิวเป็นในๆนะคะ ว่าเราสามารถมีลูกได้เอง
Hanoi Kira.
แต่มันก็เก๋ดีนะ มันไม่เหมือนการรับบุตรบุญธรรมนะคะทุกคน
Oh, Umpra.
อันนี้เป็นลูกเราเองทางสายเลือดทางพันธุกรรมนะคะ
Oh, you.
ก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะ
Yumbala. <laughs>
ไปเลย
Yumbala.